แปด อาหารที่คนท้องควรทานก่อนที่คลอดครับผม หนึ่ง ไข่ครับผม คนที่กำลังท้องครับควรแนะนำให้ทานไข่เป็นประจำครับ สัปดาห์ละ ห้าถึงหก ฟองครับ เพื่อบำรุงร่างกายและทารกในครรภ์ให้แข็งแรงครับ และบำรุงสุขภาพตนเองด้วยครับ โดยเฉพาะช่วงก่อนคลอด เพราะการทานไข่จะเพิ่มพลังในการคลอดให้กับคุณแม่ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพื่อนๆทุกคน สอง ถั่วเมล็ดแห้งครับผม ถั่วเมล็ดแห้งครับที่หลากหลายครับ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มพลังงานให้แก่คนท้องได้ดีครับ โดยคุณแม่ควรทานระหว่างมื้ออาหารและช่วงก่อนคลอดบุตรครับ จะเพิ่มพลังงานและทำให้คุณแม่พร้อมสำหรับการคลอดลูกได้มากขึ้นนะครับผม สาม โยเกิร์ตครับผม โยเกิร์ตครับที่เหมาะสมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ก็คือรสธรรมชาติที่เป็น ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลก็จะเป็นโยเกิร์ต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งจะช่วยทั้งระหว่างตั้งครรภ์และตอนคลอดครับ และหลังคลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดการท้องผูก ช่วยระบบการขับถ่ายลดความเครียดสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย เพิ่มพลังในการเบ่งและคลอดและช่วย ในการฟื้นฟูสภาพร่างกายหลังคลอดอีกครับ และให้หายเป็นปกติได้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อนๆทุกคน สี่ น้ำซุปต้มกระดูกหมูครับผม เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารหลายอย่างที่มีประโยชน์ต่อคนท้องครับ โดยเฉพาะคอลลาเจนที่ช่วยทำให้ผิวยืดหยุ่นได้ดีครับ ช่วยให้ในการคลอดให้ง่ายและไม่เจ็บปวดครับ ทำให้เจ็บปวดน้อยลงครับ ที่สำคัญครับ เพิ่มพลังให้คุณแม่เบ่งคลอดลูกได้ดีมากๆเลยครับผม ห้า ปลาครับผม ปลาครับมีโปรตีนและโอเมก้าที่ดีครับต่อสุขภาพครับ มีส่วนสำคัญในการพัฒนาสมองทารกในครรภ์ครับ ช่วยบรรเทาอาการเจ็บท้องคลอดและกระตุ้นกล้ามเนื้อให้คลอดได้ง่ายขึ้นครับ คุณแม่จึงควรทานปลาเป็นประจำครับ โดยเฉพาะช่วงก่อนคลอดจะดีมากเลยครับ เพื่อนๆทุกคน หก กล้วยครับผม กล้วยไข่กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าครับ อาหารเพิ่มพลังงานชั้นดีครับ ที่มากด้วยคุณประโยชน์ครับ คุณแม่ตั้งท้องสามารถทานได้อย่างไม่จำกัดครับ อย่างน้อยวันละหนึ่งผลขึ้นไปครับ ก็จะเป็นผลดีต่อระบบการขับถ่าย ช่วยลดอาการท้องอืดได้ดีมากครับ โดยเฉพาะก่อนคลอดบุตรจะช่วยเพิ่มพลังในการเบ่งได้ดีนะครับ เพื่อนๆทุกคน เจ็ด อินทผลัมครับผม อินทผลัมครับ อุดมไปด้วยสารอาหารหลากหลายชนิดครับ ทั้งวิตามิน เอ เส้นใยที่จำเป็น ควรนะครับ แนะนำให้ทานเป็นประจำ เพราะว่าจะช่วยให้กล้ามเนื้อมดลูกแข็งแรงครับ ช่วยในการบีบรัดตัวขณะคลอดได้ดีครับ แถมยังลดความเสี่ยงต่อการตกเลือดหลังคลอดได้อีกด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคน แปด ธัญพืชต่างๆครับผม ธัญพืชครับที่ดีต่อคนท้องมีอยู่เป็นจำนวนมากและหาได้ง่ายๆครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเดือยข้าวโพด ถั่วแดงถั่วเขียวครับ ข้าวกล้องข้าวสองมือครับ ซึ่งให้พลังงานที่ดีแก่คนท้องครับ และมีสารอาหารที่หลากหลายชนิดเปลี่ยนเป็นพลังงานสะสมให้คุณแม่มีแรงเบ่งคลอดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆทุกคน และครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน